1เริ่ม สวัสดีครับอยู่กับผม the baby game วันนี้เราจะอยู่ใน map อะไรกัน map ซอมบี้ simulator มันไม่ใช่หรอก map อะไรไม่รู้นะครับ ผมจำไม่ได้ ฮะ ขอลองเปิดเสียงดิ โอ้เสียงได้อยู่ คือใช้มือฟาดได้ไหม ระวังซอมบี้นะ โอเคผมก็มาเล่นให้คนดูเล่นเฉยๆแบบตาหนึ่งไม่รู้ว่ากี่นาทีนะครับคนดู แล้วมันซื้อปืนตรงไหนวะ วิธีซื้อปืนตรงไหน <laughs> โอ๊ยทำไมเอ้ยโดนกิน ปืนอยู่ไหนบดวะ โอ๊ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยขนม ขนมขนม กูคูณ2แล้วว่ะเอ้ยชุบหน่อย เอ้ยกันชุบได้กันชุบได้ สวยเพื่อน ไปแล้ว อ้าว แม่งเอ้ยปืนอยู่วะ เอา ปืนแล้วเหรอ นี่ไงปืน ซื้อมาแล้ว มันจะต้องปิดประตูยังไงวะ มึง มันกด F ตรงไหนวะ กดต้นไม้อะเหรอ อ๋อนี่ไง ชักอะไร ซ่อมประตูดิซ่อมประตู เปิดประตูได้แล้วเหรอ 1,000เกมเปิดประตูได้แล้วเหรอ ไปไปไปดิ โอ้ปล่อยมันเถอะไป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 เดินไปดิ มาเร็วมาเร็วไปห้องต่อไปเอ้ยไปห้องต่อไป มันต้องใช้อีกกี่บาทวะเนี่ย200โอเคได้อยู่ เอาเปิดไปดิเอามัน เฮ้ยนี่ไงเปิดแล้วอัด ไอ้กันล่ะเฮ้ยปืนโอ้โห 1,000ไม่พอ เปิดยังไงวะ ไอ้อัดเปิดยังไง แม่งเอ้ยเปิดเป็นร้อยเลย ไม่รู้ดิ ด้านล่างก็เปล่าเสียงซอมบี้อ่ะ เท่าไหร่วะ เขาซื้อปืนเนี้ย ซื้อปืนในเนี้ยมา1,000อ่ะไปซ่อมประตูก่อน ซ่อมเนาะ เนี่ยปืนตรงเนี้ย1,000อ่ะมาซื้อดิเนี่ย ประตูตรงนี้ปิดแล้วนะเนี่ยอัดซื้อตรงเนี้ย กระสุนจะหมด มาแล้วกระสุนเกือบจะหมดแล้วเนี่ย ดับกระสุนด้วยเหรอ ด้านล่างมีไหมไม่น่ามีหรอก ซื้อกระสุนก่อนแป๊บนึง โอเคซื้อเรียบร้อย หมดแล้วเหรอ อุ้ย เขามีอยู่500เอง ซื้อดิ เปิดเดี๋ยวจะกรีดทำไมเสียงดัง เอามาอีกเหรอ เอาที่มาแล้วเลเวล2มาแล้ว ซอมบี้บางตัวมันจะ drop ลูกกระสุนเหรอวะ เปิดยังประตูอะ เปิดยัง มาแล้วได้ ได้วะ1,500พี่ว่าไง ไหนลูกซองนี่ไง นี่ไงซื้อมาแล้ว โป้ง ลองเลื่อนปืนดิ เลื่อนปืนกด1หรือกด2ก็ได้กด นี่ไง นี่ไงเจอแล้ว โป้ง โป้ง เหลือสี่นัดแกจะต้องไปซื้อกดเหมือนซื้อปืนอะ ซื้อเก่าอะ นี่ไง ซ่อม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 ประตู เดี๋ยวกูมานี่ ซอมบี้หัว นี่ไงซอมบี้หัวเห็ด ไอ้นี่โปรวะ ซื้อกระสุน500ดิซื้อดิ ทำไมวิ่งไม่ได้หรอวะ <laughs> กระดูกไอ้กระดูกขาดอะ ปืนลูกซองเหรอ แกจะต้องเปลี่ยนไว้ปืนไหนแกไม่จำเป็นอะแกเลื่อน โอ้ย นี่ไง ท้องทะลุเลย นี่ไงแกซื้อกระสุนแกก็กดซื้อที่ลูกปืนอ่ะอุ้ยกระสุนนี้ตั้ง750เขามี2,600เปิดดิไปเปิดดิ ซอมบี้มันอาละวาดแล้วเนี่ย ตรงเนี้ย ขอซื้อกระสุนไว้ก่อนแล้วกัน อุ้ย มันซื้ออีกไม่ได้เหรอวะ เปิดเท่าไหร่ เดี๋ยวเปิดให้ อุ้ยตกใจ ไอ้บ้ากาม ยิงกระจกก็บอกอ๋อไม่ใช่ อุ้ย มียาพิษเหรอ ชิบหายละมันเริ่มยากขึ้นแล้วดิ นี่ไง ยิงไว้ยิงไว้ ต้องเอาปืนเนี่ยป่ะ คืออะไรวะ อะ ติดเหลืองติดเหลือง เอเคมาสอง มันเป็น AN ไอ้เหี้ยหัวขาดไปดิ โอ้ยโอ้ย เอ้ยกั้นประตูไว้ด้วย เยอะเดี๋ยวกั้นประตูก่อน เอาเปลี่ยนปืนดีกว่าว่ะ มาแล้ว ไอ้กันพักก่อนพักก่อน ว้าวเยอะจังวะ เยอะชิบหายเลยปิดอันนี้ด้วยดิประตูอะ กั้นประตูด้วย เปลี่ยนใช้ลูกซองดีกว่า นี่ไงมึงหัวขาดไปดิ ไม่รู้ตรงนี้หรือเปล่าไอ้กันไอ้อัดมาดูดิ โอ้ย เขาว้าเข้าตรงเนี้ย เดี๋ยว ไม่ซ่อมแล้ว อยู่ไหนอะไปตรงไหน เฮ้ยดูปืนดิ ซื้อไหมไม่ซื้อดีกว่า เออ AK ดีอยู่แล้ว ไหนว่าเกย์อยู่ไหน เอาไม่ตาย เฮ้ยรอก่อนดิ เฮ้ยมันไล่เราแล้ว มันไล่มาแล้วด้านหลังเขา เก็บลูกซองไว้ดีกว่าเว้ย ลูกซองไว้ใช้ยามจำเป็น มันไม่รัวเลยอ่ะ ปืนอะไรไม่รู้ ซ่อมด้วย ไม่รู้ ก็ เฮ้ยเขาซื้อมาละ อู้โคตรรัว K1A อ่ะปืนอะไรไม่รู้ ใช่ลองเข้าไปดิ อ๋อเห็นแล้วเอาคนละพีเอ้ยโอ้ยช่วยด้วย มา ไอ้กันอยู่หลังไม่ซอมบี้ ไปไกลๆไปไกลๆ เอายิงเบ้าว่าวบ่อยอย่างวะ กันล่ะหาชื่อสิเอานี่ไง ไหนอะ น้องเข้าวาร์ปไปดิ เอ้ยจริงด้วย แต่มันกลับมาที่เดิมว่ะอย่าวาร์ปเข้ามาเลย พี่มาแล้ว <laughs> แม่งเอ้ย ซอมบี้เยอะมากเลย โอ้คลิปนี้11 นาทีแล้วโอ้เยอะมาก เล่นเพลินจนไปนะคนดูเล่นเพลินเกิน กูเสียงดังมาก หนีไปชักแม็กก่อน โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย เออเรียบร้อยเนาะเรียบร้อยเนาะ มันเริ่มมาเยอะแล้วว่ะ มาแล้วชิบหาย ไอ้อัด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 อยู่หลังอยู่หลัง Help me please ช่วยหน่อยเพื่อน ชุบก่อน ก่อน ไป ใครก็ได้ช่วยด้วยโอ้ยมันมาเยอะมากกระสุนหมด โอ้ยเยอะมาก จังหวะนี้น่าใช้ เบอร์มันเหยียบไปหมดแล้ว ทุกคนน็อกเหรอ เรียบร้อย game over โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วย ก็ไปแล้วนะ Let's go.